ตัวเลย
สวัสดีครับผมยอดเหล็กเพชรอ.อัจฉริยะครับผม
ครับผมจะชกพิกัด
137ครับ
137มาสอบลดไป
ปอนด์เกือบ2 ปอนด์ครับ
เกือบ2 ปอนด์หายไปกี่นาทีเอง
ก็30 นาทีครับ
30 นาทีชั่งจริงเหลือ
ชั่งจริง136.7 ครับ
โอ้โหก็คือทำเพลินไปหน่อย
ครับผม
ก็เท่ากับลดไป2 ปอนด์เศษๆวันนี้ต้องเจอกับ
ครับผม กับกะเพราแก้วสิงห์มาวินครับ
กะเพราแก้วเคยเจอน้องเขายัง
ไม่เคยเจอเลย
เห็นเนื้อตัวรูปร่างเป็นไง
ก็น้องเขาสูง
คำเดียวเลยสูงแต่ล่าสุดได้ดูฟอร์มเขาไหม
<laughs> ใหญ่ ก็ดูครับ
ที่เจอกับโลโบอ่ะเป็นไง
ครับผม ก็น้องแข็งแรง
แข็งแรงอยู่
ครับผม
คือต้นๆเนี่ยเขาโดนขา
ครับผม
ออกอาการอยู่
ครับผม
นั่นคือจุดที่เรา จะลุยเลยไหม
ครับก็ต้องดูก่อนนะครับ
คือมันมีทางเลือกอะสไตล์อย่างเรา
ครับผม ครับผม
ก็ต้องไล่เจาะก่อน
ครับ
คิดว่าต้นๆไหวไหม
ก็ต้องหวังเอาให้อยู่ครับ
<laughs> ไม่ไหวก็ต้องไหว
ครับผม
เอาอยู่นะเอาต้องเอาอยู่
ครับผม
นะครับเราเก็บตัวอยู่ที่99กี่วัน
ที่ของผู้เอกในรายการนะครับ
ก็ต้อง
ยอดเหล็กเพชร
ตั้งแต่ต่อยแพ้ลูกจิตไปมันก็
137
ซ้อมมาเรื่อยๆครับพัก
กะเพราแก้ว
ซ้อม
ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
139นะ
ก็ซ้อมต่อเลย
ครับผม
ก็อย่างน้อยก็รายการก็ยังต่อเนื่องให้ได้เคลื่อนไหวร่างกายหน่อย
ครับผม ครับ
นะหลังโควิดก็ชกมา2ไฟต์
สองไฟครับ
เจอใครมาบ้างก่อนหน้านี้
เจอพี่ก้าวหน้าแล้ว
อ๋อเจอพี่ก้าวหน้าแล้วก็
แพ้ ลูกจิตครับสองไฟครับ
แล้วก็ลุงกิต
ครับผม
แต่คือแพ้ไม่มีใครว่าหรอก อารมณ์เหมือนบังสันขอสู้เต็มที่เขาก็ถูกใจแล้ว
ครับผม
ขอแค่เรามีรายการก็พอละ
ที่เรามาเสียบแทน
ครับ
นะครับผมตอนแรกเรามีรายการชกกับใครอะ
ไม่มีครับ
ตอนแรกยังไม่มี
ครับ
มาแทน
มาแทน
ใช่ใช่ก็เอาลำน้ำมูลเล็กอะไปชิงแชมป์สัปดาห์หน้า
มาเสียบ
ครับผม
ก็ซ้อมอยู่ด้วยกัน
ครับผม
ใช่ไหมตอนแรกยิงคู่เอกลำน้ำมูลเล็กแต่มีการปรับเปลี่ยนเรารู้ตัวกี่วันเนี่ย
ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ แต่ผมก็ซ้อมมาเรื่อยๆ
ก็ซ้อมมาเรื่อยๆอยู่แล้วหายห่วงเรื่องการฟิตซ้อม
ครับผม ครับ
นอกจาก ลำน้ำมูลเล็กก็มีใครอีก
ก็มีพวกเพชรพงันพวกน้อง
เอาพวกเข่าเหนียวๆมาช่วย ET ซุปเปอร์บอล
เสือป่าอีทีครับ ครับผม ครับ
นะเราเก็บตัว ตอนนี้ที่เด็ก99ฝนตกไหม
ตกครับตกทุกวัน
ก็อยู่แถวบ้านผมอ่ะก็ตกปล่อยๆแต่ไม่ได้ตกหนัก
ช่วงนี้ ครับผมปล่อยๆครับ
ก็ทำน้ำหนักได้
ครับผม
137ต้องคุมเยอะไหมชั่วโมงนี้
ก็4-5 โลครับ4-5 โลครับ
5 กิโลต่ำสุดแล้วปะ
ครับพอดีครับช่วงนี้เท่านี้พอดีแล้ว
พอดีพอดีละเพราะว่าก่อนหน้านี้135
ครับผม
36มันเริ่มบีบแล้ว
ครับผม
นะครับผมแล้ววางเกมวางแผนไงดีวันนี้
ต้นก็ต้อง จะเอาให้อยู่แล้ว ถ้าไปปลายไป
<laughs>
น้องเขาต้องแรงขึ้นมาครับผม
คือถ้าต้นๆกดไม่ลงเนี่ยไปปลายก็เหนื่อยเรา
ครับผม
นะครับผมแต่วันนี้แน่นอนใครเชียร์เราไม่ผิดหวัง
ครับผมผมต้องเกิดให้ได้ครับ
นะ ต้องเกิดให้ได้เอาฝากพี่น้องหน่อยคนจังหวัด
ก็ฝากพี่น้องแฟนมวย ทุกคนครับช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับไฟนี้ต้องเกิดให้ได้ครับผม
คือแพ้ชนะไม่รู้มาสู้เต็มที่
ครับผม
และก็อยากเกิดด้วยเอาละความมุ่งมั่นเต็มร้อยเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับผม ปีนี้25 ครับ
25 นะ จากจังหวัด
ร้อยเอ็ดครับ
ปล่อยๆ
67 ครับ
67
ครับผม
นะ เรามวยบู๊ขวา
ครับผม
สูง
62 ครับ
62 นะ โอเค ขอบคุณครับ